ยังทรงเป็นอยู่นิรันดร์ เราทั้งหลายอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ พระองค์เป็น องค์เมสสิยา เอาเปิดก็เริ่มมอง พระองค์เป็น เอาไม้มาบอก นะ เอาไม้มาบอกหน้า มันหวาน เพราะว่ามันไกล องค์พระบิดาผู้ทรงพระสิริ ขอเทิดทูนพระองค์ด้วยชีวิต ชื่นชมยินดีแด่พระองค์ เสียงโห่ร้องสรรเสริญแด่พระเยโฮวาห์ เสียงร้องโฮสันนาสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงดำรง พระเจ้าแห่งรักมั่นคง ข้าจะขอเทิดทูนพระองค์ด้วยสุดใจ
เสียง
บ่
ายวันนี้
ก็มี
การรับบัพติศมา ทำเป็นกรณีพิเศษ ทำแบบรุ่น พิเศษนะคะ รักมั่นคง ขอเทิดทูนพระองค์ด้วยสุดใจ โมทนา พระบริสุทธิ์ เจ้าของข้าบริสุทธิ์ พระเจ้าของข้าบริสุทธิ์ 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 ข้าบริสุทธิ์
นมัสการองค์บริสุทธิ์ นมัสการองค์บริสุทธิ์ นมั
สการองค์บริสุทธิ์ นมัสการองค์บริสุทธิ์ นมัสการองค์บริสุทธิ์
นมัสการองค์บริสุทธิ์
นมัสการองค์บริสุทธิ์ นมัสการองค์บริสุทธิ์ นมัสการองค์บริสุทธิ์ นมัสการองค์บริสุทธิ์
เอเมนครับยอดขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักของพระองค์พระเจ้าทรงแสนบริสุทธิ์เหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงเทพระญาณของพระองค์ลงมาเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในสถานนมัสการแห่งนี้ขอการเจิมขอการทรงสถิตที่เราจะทำกิจกรรมต่อไปนี้ขอพระเจ้าทรงรับรองทุกกิจกรรมที่เราจะร่วมกันรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย ขอให้ติดตามน้ำพระทัยของพระองค์เราจึงสรรเสริญเราจึงยกย่องพระนามของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน ครับขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับการนมัสการนะครับและเราขอบคุณพระเจ้านะครับบ่ายวันนี้ วันที่ 5 พฤษภาวันที่ 5 เดือน 5 พอดีเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้น้องรุ่งอรุณนะครับก็ตัดสินใจที่จะรับบัพติศมาในน้ำนะครับก็คือน้องเขาตัดสินใจแล้วว่าจะติดตามพระเยซูเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน้องก็จะไม่หันกลับนะครับจับคันไถแล้วจะไม่หันหลังกลับเนาะเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเดี๋ยวผมดูรายชื่อนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะ รุ่งอรุณจำรุ่งอรุณได้อยู่นามสกุลอะไรนะ
ถ่ายคลิป
วุฒิไพรวันนะครับ น้องรุ่งอรุณวุฒิไพรวันเนาะ ครับพี่น้องก่อนที่ เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าช่วงนี้ก็เราอธิษฐานขอการทรงนำก่อนนะครับที่เราพร้อมใจกันนะครับเราอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสอันพิเศษนี้พระองค์เจ้าข้าที่ น้องรุ่งอรุณจะรับบัพติศมาในน้ำ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ร่วมกันมีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งพระองค์เจ้าข้าขอองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรง เสด็จมาเป็นประธานในพิธีรับบัพติศมาในน้ำในบ่ายนี้พระองค์เจ้าข้าที่พิธีการต่างๆจะผ่านพ้นด้วยความราบรื่นพระองค์เจ้าข้าด้วยการที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นร่วมกันชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับบ่ายวันนี้พระองค์เจ้าข้าที่พิธีรับบัพติศมานี้จะราบรื่นและจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการ ประกอบพิธีนี้พระองค์เจ้าข้าและอวยพรการพิธีนี้ทุกขั้นตอนพระองค์เจ้าข้าให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ทั้งสิ้นและข้าพระองค์ทั้งหลายขอฝากมอบในช่วงเวลาต่อไปไว้กับการทรงนำขององค์พระเยซูคริสต์จึงอธิษฐานฝากมอบไว้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
ครับเราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าจากอาจารย์สุพันธ์นะครับ
การตายต่อบาปและการมีชีวิตใหม่ ในพระธรรมโรมบทที่
ไม่รู้
6 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะคะ
ไม่รู้ไม่รู้
ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราผู้ที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยพระสิริของพระองค์แล้ว เราก็จะได้ดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับพี่น้อง ปกติแล้วเราจะ ประกอบพิธีแต่ละครั้งเนี่ยเรามีเยอะเนาะ10 กว่า 20นะครับเนื่องจากวันนี้เราก็มีเยอะนะครับเรามี100อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเนาะเป็นโอกาสพิเศษแล้วน้องเขาก็อยากจะรับเร็วๆนะครับเราจึง
เมน
ประกอบพิธีนี้นะครับใน ถึงแม้ว่า จะมีคนเดียวเนาะแต่สำคัญยิ่งนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าเนาะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จะมอบเวลาให้กับอาจารย์คณิตนะครับที่จะ พูดคุยหรือว่าพูดพระวจนะหรือว่าถามน้องเนาะแล้วก็ถามระหว่างที่พูดเสร็จแล้วก่อนที่จะลงน้ำเนี่ยเราจะร้องเพลงรอบหนึ่งนะ4 เพลงที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วจบ4 เพลงเราก็ประกอบพิธีระหว่างที่อาจารย์ประกอบพิธีเราก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆโอเคนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเพลงเตรียมมาสี่เพลงเนี่ยมันจะร้องไม่จบ โอเคครับมอบเวลาให้อาจารย์คณิตครับ
นะครับพิธีบัพติศมาในน้ำ กับพิธีจุ่มมหาสมุทรเป็นสองอย่างที่พระเยซูสั่งให้คริสเตียนสั่งให้คริสตจักรให้ทำนะครับโดยพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับ คงในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่3ข้อ27กับ28บอกว่าเพราะว่าพวกท่านทุกคน ที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วย จะไม่เป็นยิวหรือกรีกไม่เป็นทาสหรือไทยไม่เป็นชายหรือหญิงเพราะว่าทั้งหลายเป็นอันหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์เพราะนั้นวิธีบัพติศมาคือจุ่มคือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับชีวิตคริสเตียนเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์นะครับสุดท้ายนะครับก็ชีวิต บัพติศมาในที่เรา ในน้ำเนี่ยหมายถึงว่าเราจุ่มลงไปน้ำคือชีวิตเก่าตายแล้วเหมือนพระเยซูตายนะครับ ตายแล้วชีวิตเก่าแล้วก็อยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ โผล่ขึ้นน้ำมาหมายความว่า พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายและความหมายก็คริสเตียนเป็นมีชีวิตใหม่นะครับเป็นวิญญาณใหม่เพราะว่าเนื้อหนังของเราร่างกายที่เน่าเปื่อยเราเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ที่จะเข้าสวรรค์ได้คือต้องฝ่ายวิญญาณฝ่ายกายวิญญาณที่จะเข้าสวรรค์ได้เพราะฉะนั้น การบัพติศมาหมายถึงว่าเราเข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ เพราะพิธีเนี่ยเป็นพิธีที่พระเยซูสั่งไว้ให้เราทำทั้งหลายคือเราทั้งหลายเป็นอวัยวะในพระคริสต์ทุกคนเป็นมือเป็นไม้มีเป็นเท้าเป็นหูเป็นตาของพระเยซูใช่ไหมครับเป็นอวัยวะแต่พระเยซูทรงเป็นศีรษะ เป็นศีรษะที่สั่งการทุกอย่างพระเยซูเป็นผู้มีอำนาจเหนือคริสตจักรเหนืออวัยวะทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นการบัพติศมาคือเข้าส่วนในพระเยซูให้พระเยซูเป็นศีรษะของคริสตจักรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงขอบคุณพระเจ้านะครับไม่ว่าเราจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เรามีกายเดียวคือพระเยซูคริสต์มีพระเยซูองค์เดียวเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าความหมายเนี่ย มันลึกซึ้งนะครับมันเป็นเรื่องของ ฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องภายในนะครับที่พระเยซูทำภายในผู้เชื่อนะครับบางทีเรามองไม่เห็นภายนอกใช่ไหมครับภายนอกเรามองเห็นได้แต่ภายในวิญญาณเนี่ยนะครับการมีชีวิตใหม่การมาเกิดใหม่เนี่ย เรารู้คนที่เชื่อพระเยซูจะรู้ว่าเรามีชีวิตใหม่แล้วพระเยซูประทานชีวิตใหม่แล้วชีวิตที่ ไม่มีบาปชีวิตที่พ้นบาปพ้นเวรพ้นกรรมพ้นคำแช่งสาปแล้วเป็นชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่พระเจ้าอวยพรได้ เพราะชีวิตที่มีบาปเป็นชีวิตที่รับพรไม่ได้เพราะจมอยู่ในบาปนะครับชีวิตนั้นไม่ได้รับพระพรแต่เราทั้งหลายที่บัพติศมาเข้าส่วนในพระเยซูคริสต์แล้วเป็นชีวิตใหม่ที่ได้รับพรจากพระเยซูนะครับดังนั้นพี่น้องเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเราจึงขอบคุณเจ้าเราจึงมีทำพิธีนี้เพื่อให้ทุกคนนะครับเป็นการประกาศนะครับอย่างน้องลุงนะครับน้องลุงก็เป็นประกาศต่อทุกคนว่าติดตามพระเยซูนะจนกว่าจะพระเยซูจะเสด็จกลับมารับนะครับของเขารับของเขานะครับเป็นพิธีประกาศต่อมวลชนต่อผู้เชื่อต่อคริสเตียนทั้งหลายว่าเขาเป็นของพระเยซูคริสต์แล้วและจะติดตามพระเยซูนะครับเราก็จะทำสัญญาต่อไปนะครับให้เราอธิษฐานนะผมจะอธิษฐานนะครับ ในนามพระเยซูคริสต์ขออวยพรและเจิมพิธีนี้ให้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าข้าเป็นพิธีที่พระองค์ทรงตั้งไว้ให้เราทั้งหลายผู้เชื่อคริสตจักรของพระองค์ได้กระทำในพระนามของพระเยซูคริสต์วันนี้ น้องลุงตัดสินใจรับพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขาและประกาศต่อสาธารณชนว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าของเขาเป็นพระเจ้าที่ รับผิดบาปทั้งสิ้นของเขาไปไว้บนกางเขนของพระองค์ พระองค์พระเยซูถูกฝังไว้อุโมงค์วันที่3พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะและน้องลุงก็ได้ เกิดใหม่มีชีวิตใหม่โดยการกระทำของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขนนั้นและขออวยพรพิธีนี้ให้น้องลุงและครอบครัวทุกคนได้รับพระพรจากพระเยซูเพราะเขารับพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขา เป็นองค์จอมเจ้านายเป็นพระเจ้าผู้อวยพรเขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น
อาเมน
พี่น้อง ก่อนที่เราจะ
นะครับก่อนที่เรา
เราร้องเพลงนักดนตรี
จะขอถามน้องลุงนะต่อหน้าพี่น้องนะต่อหน้าสาธารณชนนะครับขอถามนะครับน้องลุงเชื่อว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าไหมครับ
เราจะไปทางลุงเลยก่อน
เชื่อนะและน้องลุงจะติดตามพระเยซูจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับน้องลุงไปเลยใช่ไหมครับขอสัญญานะลุงขอสัญญาตามนี้นะเพราะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าเราก็จะทำพิธีนี้โดยให้พระเยซูเป็นผู้นำผู้เจิมทั้งสิ้นนะครับดังนั้นขอบคุณพระเจ้าน้องลุงได้ประกาศต่อพี่น้องนะว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่เขาเชื่อเขาวางใจเขาจะติดตามพระเยซูมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวไม่มีพระอื่นนะครับไม่มีพระอื่นจนกว่า จะหมดลมหายใจหรือว่าจนกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมานะครับดังนั้นขอเชิญน้องลุง
พี่น้องเพลงที่สามครับเพลงที่สาม
เราจะตามพระเยซ
ในนามพระเยซู
ู ตัดสินใจ
ขอเชิญ
จะตามพระเยซู
น้องลุงได้เชื่อการกระทำของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขน
ตัดสินใจ
เป็น
จะตามพระเยซู
องค์พระเจ้าเป็น องค์จอมเจ้านายเป็นพระเจ้าผู้ทรงไถ่บาปเขาเป็นพระเจ้าที่เป็นขึ้นจากความตายแล้วคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เขาเชื่อ
จุดเลย
พระองค์ทั้งสององค์ขอให้บัพติศมาเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน ไม่
ให้มิดเลยให้มิด
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ครับเชิญครับ เอาพี่น้องถ้ามีดอกไม้ก็เชิญนะครับเอาดอกไม้มาให้พี่น้องเรา ดีใจด้วย มีชีวิตใหม่เป็นคนใหม่แล้ว
ที่เป็นคนใหม่ เก่าก็ล่วงไป ถ้ามาเกิดใหม่แล้ว ว่าผู้ที่ นั้นคือตัวข้า รับชีวิตพระคริสต์ จึงเป็นคนใหม่ ชีวิตพระคริสต์ จึงเป็นคนใหม่ สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป ข้าบังเกิดใหม่แล้ว ยิ่งกว่าผู้พิชิตนั่นคือตัวข้า ข้ารับชีวิตพระคริสต์ข้าจึงเป็นคนใหม่ ข้าจึงเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่
คนใหม่แล้วในพระเยซู
ยินดีด้วยค่ะ
พี่น้องครับเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับทั้งหมดนะครับพี่น้องขอเชิญนะครับ
เจ้าอวยพ ร
เราจะหันหน้าเข้านู่นหรือว่าหันหน้าออกข้างนอกอันไหนแสง
ถามช่างอ่ะ
ตรงไหนที่ไหนถ่ายรูปดี หันหน้าออกอ๋อได้ครับครับ
ทำคลิปอ่ะ
พี่น้องยืนเรียงแถวเลยน้องนุ่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้ มาเป็นเยอะลูกขึ้นช่วงเนี้ย น้องนุ่งอยู่ด้านกลาง
เป็นพิธี แรกที่ทำที่คริสตจักรสันพระเจ้างามของเรา
คนถ่ายอยู่ตะปูนเนาะคนถ่ายตะปูน
สานจออย่างเงี้ยสะท้อนแสงอะค่ะ
มัน
ถ้ามันอันนี้มายืนตอนเนี้ยอันนี้ถ่ายยืนตอนเนี้ย สามแสนหกที่ถ่ายหก ถ้าอย่างนี้มันย้อนแสง
อ่ะบางคนมายืนทั้งลุ่ม
ใช่ไหม
อ๋อใช่อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอ ไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวไอ้สมศักดิ์ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเนอะ อันนี้มันเป็นคลิปวิดีโออ่ะ
บ่ได้แล้วเจ้า
สมศักดิ์เดี๋ยวมาเนอะเพื่อนจะไปเข้ากล้องเดี๋ยว
เอ๊ะเอากล้องไหนบอกได้เลยกล้องไหนบอก
มันจะมาถือ
วิดีโออ่ะ
ได้เลย
เป็นวิดีโอต่อจากที่
นับด้วยนับด้วย
3 2 1 3 2 1พี่เด็ก
ถ่ายแล้วครับ
เอาต่างกัน ทุกคนยิ้มสวยๆหล่อๆ3 2 1ผมถ่ายรูปไม่เก่งนะ
เอ้ยยกนิ้วเลยค่ะ ได้ยกนิ้วเลยเยี่ยมมาก
ยกนิ้วเย้
โอเค โอเค โอเค